สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางนะครับ วิธีการแก้นะครับ โทรศัพท์ที่เป็นเครื่องนอกนะครับ ที่มาใช้ในบ้านเรานะครับ ไม่สามารถใช้งานได้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการแก้กันนะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นแท็บ เอ เจ็ด อ่าตัวนี้เป็น Galaxy Tab เอ เจ็ด Lite นะครับมาจากต่างประเทศ น่าจะซื้อมาจากโซนตัวยุโรปนะครับ ตัวนี้ส่งมา เครื่องนี้นะครับซื้อมาจากต่างประเทศนะครับ แต่ผู้ส่งเขาส่งมาจากนครปฐมนะครับส่งมาให้ผมลองทำดูนะครับ เขาบอกว่า อ่าเขาก็ทำการ wipe Data แล้วก็ทำการล้างเครื่องมาแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับอ๋อถ้าเกิดอย่างนี้ก่อนนะครับ รุ่นนี้จะไม่มี ROM ไทยหรือว่า ROM โซนที่เป็นเอเอเชียเลยนะครับ จะมี ROM ที่เป็นฝั่งยุโรปอย่างเดียวนะครับ ตอนแรกผมมองผมผมมองรุ่นนี้ผมอ่านว่าถ้าเครื่องมาผมอาจจะ convert ROM มาเป็น ROM เอเชียก่อนนะครับ แล้วก็หาวิธีการปลดล็อกซิมต่อทีหลังนะครับ หรือว่าค่อยเข้าใช้งานเครื่องต่อทีหลังนะครับ แต่เช็คเช็ค ROM แล้วนะครับ ไม่ไม่มี ROM เอเชียเลยนะครับตัวนี้เป็น ROM มีแต่ ROM ฝั่งยุโรปอย่างเดียวนะครับ อาจจะต้องไปใช้ตัว custom ROM นะครับ ถ้าจะทำแต่เบื้องต้นเลยนะครับ วิธีการแก้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการแก้ให้มันเข้าใช้งานเครื่องได้ก่อนนะครับโดยอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะบอกให้เราบอกว่าให้เราใส่ซิมการ์ดของเครือข่ายของบ้านเขานะครับของตัวเครื่องบ้านเขานะครับ ถ้าเราเอามาใส่ซิมบ้านเรามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำดูมันก็จะใช้ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะผมลองให้แล้วนะครับนี่เอาซิมใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ผมใส่ซิมใส่ซิมเข้าไปแล้วนะครับ สัญญาณไม่ขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับใส่ซิมไม่ใส่ซิมไม่มีผลนะครับเดี๋ยวต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราจะมาทำให้เครื่องใช้งานได้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะปลดอะไรต่อทีหลังเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันนะครับตัวนี้เป็น ซี พี ยู เอ็ม ที เค นะครับปิดเครื่องไว้สนิทเลยนะครับตัวโปรแกรมที่ผมจะใช้จะเป็น Chimera นะครับถ้าเราจะไปสายซัมซุงลึกๆผมว่า Chimera ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับในสาย เอ็ม ที เค ของ Samsung หรือว่า Exynos ของ Samsung นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันนะครับ ผมกด record น่าจะ record ไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็ต้องขอขออภัยด้วยนะครับที่เราไม่ค่อยได้อัพคลิปขึ้นไปในช่องเลยนะครับเนื่องจากว่าผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับวิธีการแก้นะครับเปิดตัว Chimera ขึ้นมาอัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะขยายใหญ่ให้ดูนะครับ ขยายใหญ่ครับประมาณนี้นะครับปิดเครื่องไว้สนิทตัวนี้เป็น เอ็ม ที เค หรือ Exynos ก็บวกลบแช่เสียบสายนะเพราะว่าตัวโปรแกรมเขาเป็นแบบ auto นะครับ auto port ผมจะ auto ผมจะบวกลบแช่นะครับเสียบสายอย่างนี้ อ่าพอมันวิ่งนะครับเราก็ปล่อยมือขึ้นปล่อยมือขึ้นเลยครับแล้วก็วางตัว iPad ของเราไว้นะครับ มันก็จะบอกว่าเราต้องการ connect ในโหมดไหนนะครับมันจะมี เอ็ม ที เค BROM แล้วก็ดาวน์โหลดของ Odin นะครับให้เรา connect ใน เอ็ม ที เค BROM นะครับ เพราะว่าคำสั่งในการเล่นมันจะเล่นได้เยอะกว่าตัวดาวน์โหลดของ Odin นะครับถ้าเราเล่นในโหมด เอ็ม ที เค BROM แนวทางง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเกริ่นให้ก่อนเราจะไปทำเลยก็คือเราเราจะ change ซี เอส ซี นะครับหรือว่าเปลี่ยน ซี เอส ซี เปลี่ยนตัวประเทศนะครับเราจะหลอกนะครับเราจะหลอกระบบว่าเราจะใส่ตัว ซี เอส ซี ตัวอื่นเข้าไปนะครับตัวนี้ของผมจะใส่เป็น ซี เอส ซี ของ T-Mobile นะครับเพื่อให้มันเข้าใช้งานเครื่องได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับแนวทาง ผมจะกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับหรือเอาเอางี้ก่อนจะกดใครติดเมลก็จะปลดเมลเข้าไปที่ตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ปลดเมล อ่านี่นะครับรีมูฟ รีมูฟ เอฟ อาร์ พี เผื่อใครติดเมลผมไม่ติดผมก็จะ change เอ้าหลุดพอร์ตมันหลุดโอเคเอาใหม่ครับเอาใหม่ พอร์ตมันหลุดนะครับพอดีสายผมมันไม่ค่อยนิ่ง เดี๋ยวเรา connect ใหม่นะครับ สายมันค่อนข้างหลวม โอเคครับกด change ซี เอส ซี เลยนะครับ ผมก็จะ change ไป T-Mobile นะครับหรือจะ change ไป ที เอ็ม เค ก็ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปพวกตั้งแต่ตัวนี้ลงมานะครับเพราะว่ามันก็ยังติดเครือข่ายของยุโรปอยู่นะครับแต่ T-Mobile มันก็เป็นเครือข่ายของยุโรปแต่ว่ามันเป็นเครือข่ายที่ล็อกแต่ว่าสามารถเข้าใช้งานเครื่องได้มันไม่ใช่ล็อกที่ว่าจะถามแค่แค่ซิมของตัวบ้านเขานะครับถ้าเป็นฝั่งของ T-Mobile มันสามารถเอามาใส่ซิมบ้านเราเพื่อใส่ เอ็น ซี เค code ได้นะครับแต่เราจะมาใช้ช่องตรงนี้ในการเข้าหน้าจอหลักนะครับ เพื่อทำเป็นเครื่องเล่นได้ปกตินะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนะอย่างนี้พอเสร็จแล้วนะครับถอดสายออกมาเลยนะครับเขาก็บอกว่าให้เรากดปุ่มบัตปุ่ม power button ค้างไว้สามสิบวินาทีนะครับถ้าเรากดเปิดธรรมดามันไม่ติดนะถ้าเปิดครั้งแรกหลังจากเราเปลี่ยน ซี เอส ซี ให้เรากดปุ่มเปิดเครื่องแช่ไว้สามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีโอ้โต๊ะก็ลงนะครับพอดีว่าเปลี่ยนจอมือถืออีกรุ่นเพิ่งเสร็จนะครับยังไม่ได้เคลียร์โต๊ะเลยขอโทษขออภัยด้วยครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับกดปุ่ม power แช่ไว้นะครับสามสิบวินาที แช่ยาวๆนะครับ ติดแน่นอนนะครับตัวนี้ผมเช็คไปหลายเครื่องแล้วนะครับ แนวทางนี้ถามว่ามันเป็นประโยชน์ไหมผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับการเปลี่ยน ซี เอส ซี คือเราสามารถเอาไปประยุกต์พลิกแพลงในการบางเครื่องอะถ้ามันไม่ได้ถาม เอ็น ซี เค ไหนเราเปลี่ยน ซี เอส ซี ก็ได้แล้วมันจะถามนะครับเปลี่ยนไปประเทศเปลี่ยนไปประเทศอื่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับแนวทาง มันก็จะขึ้นเป็นโลโก้ของ T-Mobile เลยนะครับ ข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเครื่องเขาสภาพก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับมาพร้อมกล่องเลยนะครับเครื่องนี้ ตัวนี้เป็นตัวสามสิบสองจิกนะครับ เป็นกล่องเขานะท่านผู้ชม กล่อง โอเคครับก็ทีนี้นะครับพอมันถึงหน้านี้เราจะใส่ซิมหรือไม่ใส่ก็ไม่มีไม่มีผลแล้วนะครับมันสามารถเข้าได้แล้ว นี่นะเห็นไหมครับมันสามารถข้ามข้ามหน้าจอได้ต่างจากตัวที่แล้วเราถอดซิมออกได้เลย ซิมเราใส่ไปหรือไม่ใส่ก็ไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวเข้าใช้งานเครื่องได้ก่อนถ้าจะทำอะไรต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตัวนี้อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับอ่า Wi-Fi เรากดข้ามไปก่อนนะครับของผมจะข้ามไปก่อน หน้านี้เราก็ต้องรอเขาสักครู่นะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีได้นะครับไม่นาน ถ้าเครื่องใครหลังจากเปลี่ยน ซี เอส ซี แล้วนะครับติดเมลก็สามารถปลดเมลต่อได้นะครับอ๋อแนวอีกหนึ่งแนวทางครับถ้าใครไม่มี Chimera มันก็เปลี่ยน ซี เอส ซี ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องเลือกไฟล์แฟลชนะครับเลือก ซี เอส ซี ต้องดึง ซี เอส ซี อ่ะมามาแตกแตก zip อีกทีนะครับแล้วก็เอาบาง partition ออกนะครับแล้วก็แฟลชได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับแนวทางแต่ถ้ามี Chimera มันก็ง่ายครับมันจะขึ้นเลยว่าตัวเฟิร์มแวร์ที่อยู่ในเครื่องนี้รองรับการเปลี่ยน ซี เอส ซี ไปตัว ROM ตัวไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วเข้าใช้งานเครื่องได้แล้วนะครับ ลองใส่ซิมก่อนว่ามันถาม เอ็น ซี เค ไหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้ต่อในคลิปวิดีโอหน้าครับเดี๋ยวเราจะอัพคลิปเรื่อยๆนะครับอัพคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับตัวนี้ ครับเข้าใช้งานเครื่องหลักได้นะตัวนี้